สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายครับวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน สายน้ำมันของเลื่อย ยนต์ครับผม ของทูสวรรณาครับยี่ห้อทูสวรรณาครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนสายน้ำมันกันเลยครับ พอดีลูกค้าทำสายน้ำมันแตกครับสายน้ำมันรั่วครับผม ขั้นแรกเราก็แกะน็อตด้านข้างออกครับผม มาดูวิธีทำกันเลยครับ เปลี่ยนสายน้ำมันแบบง่ายๆครับผม ก็จะมีน็อตอยู่ ตรงนี้ตัวนึงครับ อยู่ด้านข้างฝั่งลานสตาร์ทครับผม แล้วก็แกะลานสตาร์ทออกก่อนครับ แกะน็อตสี่ตัวลานสตาร์ทออกก่อน แกะออกแล้วจะมีน็อตอยู่ข้างในครับผม ปลดสายไฟตัวนี้ออกด้วยครับจะได้แกะรื้อง่ายครับ เราก็จะขันน็อตครับมีน็อตอยู่ด้านข้าง หนึ่งตัวครับ ไม่ต้องถอดออกหมดครับผม
เอาเบียดรถเข่งกันเนาะ
แกะแค่น็อตด้านข้างสองข้างเราก็จะ
แต่ก็มามันไม่ได้หรอ เฮ้ย
ยกยก
แกเขาเซ็ต
ขึ้นมาแล้วเราก็จะใส่ได้ไม่ต้องแกะออกหมดครับผม
เดี๋ยวเข่งเลย นั่นแต่บิด รถ
แกะออกหมดแล้วเดี๋ยวมันเสียเวลาครับ
ตอนท้ายตอนท้าย ดึกไปตู้สิเนี่ย
ดูวิธีการกันเลย
ซึ่งเลย
ก็จะแกะน็อตอยู่ด้านนี้อีกตัวนึงครับ มันจะเป็นเหล็กไปดันล็อกไว้ครับเราขันคลายออกมาให้มัน
ได้
ล็อกตัวข้างใน มันเป็นล็อกตัวข้างในครับเราขันคลายออกมาแค่นิดเดียวก็ได้ครับ
แกบึ้งไม่หันมัน
ไม่ต้องขันออกสุดก็ได้ครับ
ใช่ ก็ดีแล้วใช่ไหม
โอเคเราก็เห็นแล้วครับทีนี้
หัวใจคักเนี่ย
เราก็แกะออกมาเลยครับทีนี้
เต๊กหมดอย่างก็ขึ้นแนว ใต้มันเต๊กหมดแล้ว
หกเนาะ
อืม
โดนเอาเองเนี่ย
แกะตัวแยกน้ำมันออกด้วยครับ
เต๊กหมด
เห็นไหมครับพี่น้องสายมันแตก
มัน โลลงไปจักกันเนี่ย
สายมันขาดครับผม ก็เลยสตาร์ทเครื่องก็เลยวูบครับน้ำมันไม่ขึ้นดีครับผม
เนี่ยสายดำเนาะ
ก็จะมีลูกยางอยู่ข้างในครับ แล้วก็แคะออกมาได้เลยครับ
สายดำสายดีเว้ย
หืม
ใช้สกรูไลแคะออกมาได้ครับ
สายดำ
ใช่นี่ก็
สายอันอันดำๆนะบ่เค็กตัวนี้ที่ผมว่าง่ายกว่านี้
ทีนี้เราก็แค่เอาสายมาเปลี่ยนเฉยๆครับผม
เอาใส่กลับมาซื้อ
ไม่ยากครับ
ใส่กลับหนึ่งเด้ โอ้มันบ่แท้
เนี่ยเติมน้ำมันที่ออกอย่างนั้นนะ
ก็ พยายาม
ออกสมบูรณ์ตัวเว้ย
ทำความสะอาดนิดนึงครับ ว่า ขี้ไม้หล่นลงไปในถังครับ ร่วงลงไปในถัง ต้องทำให้สะอาดนิดนึง ทีนี้เราก็จะเอาสายมาเปลี่ยนครับผม
ใส่กลับ
สายกับน้ำมันมันแตกเฉยๆครับ
อืมแล้วนั้น ตัว
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่
นั้นที่อยู่ตัว
มันขาดออก
พังนะ
มันเป็นถัง
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับ
แล้วมันตัวพังนั่น
วิธีเปลี่ยนสายน้ำมันก็ไม่ยากนะครับก็ดูเอาครับผม
น้อยบ่มีเปลี่ยน บ่มีแนวข้างอ่ะ ใส่เดียว
เยี่ยมกี่ลูก
ตัวแยกน้ำมันถ้าสายมันแตกก็เลื่อยเลื่อยก็จะวูบๆครับผม
ที่ไรมา มันดังรถ
น้ำมันไม่ขึ้นเต็มที่ครับผม
ต้มตัว
ยังก็
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่ครับ
ได้
ออกเนี้ยมันออกมานี่เด้หัว
ปกติถ้าสายมันรั่วแล้วก็จะวูบเลยครับ
น้ำมันออกมานี่เด้
เครื่องพวกนี้
ใช่หมูคาดเด้
น้ำมันไม่ดูดขึ้นคาบู
ออกแกมก็ออกแล้วเนี่ย
เต็มที่ก็เลยวูบครับ เราก็เปลี่ยนสายใหม่เข้าไปเลยครับ
เศรษฐกิจมันบึก
สายตัวนี้จะมีอยู่สองสายครับ มันจะมีสาย น้ำมันดูดขึ้นคาบูกับสายน้ำมันย้อนลงถังครับ สายกลับครับ
บ่ใส่
แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับผม
จองเข้าไปหันน่ะเนาะ <laughs>
เอายังไง มีลูกมีลูกมีลูกสองบลา นะเอาหนังจีนะไหนเจอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
แล้วก็ดันเข้าไปเฉยๆครับ ดันลูกยางให้เข้าไปสนิทแล้วก็ แล้วก็เอาสายมาต่อใส่กับระบบ แยกน้ำมันต่อครับ เราใส่ตัวแยกน้ำมันไว้เลยครับ ค่อยขันน็อตด้านข้างก็ได้ ถือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะได้ ไม่ได้แกะยาก สายยาวเกินไปแล้วก็ตัดครับ
เออ ไปแล้วซื้อไปแยกกันนะ ได้ไหมนะ
หือ
ไปนะซื้อไปแยกกันนะ
ซื้อไปเพียไว้ กี่บาทอ่ะ
สายต้องพอดีพอดีครับถ้ายาวเกินไปก็พับครับสายมันจะพับ
บาทนั้นเปลี่ยนกัน
ต้องเอาสายพอดีพอดีครับผม โอเคน้ำมันขึ้นแล้วครับผมแยกน้ำมันก็ขึ้นแล้วครับ
บาทนะปะเนี่ย
ทีนี้เราก็ขันประกอบใส่เหมือนเดิมเลยครับผม
กูบ่เฮงอะไร
ประกอบขันเข้าเหมือนเดิมครับ
เล็กสุดเฮงดีก็เห็นเลย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใต้น้ำมันใช้น้ำมันคาด ได้แล้ว
มัน มันหัวเฮ้ยก็มันไทยเลยมันก็ไล่ออกหลุด
ด้านนี้เราก็ขันเข้าเหมือนเดิมครับผม
ใต้น้ำมันคาด
<laughs>
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนสายน้ำมันไม่ยุ่งยากครับผมง่ายๆครับรุ่นนี้ ทูสวรรณาครับ ยี่ห้อทูสวรรณา
เฮงดีอยู่แล้ว
ใช้ดีครับรุ่นนี้ ทนทานมากเลย ขันให้แน่นเหมือนเดิมครับ ใส่ฝาบังลมครับ ไล่สายไฟให้เข้าที่เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ฝาลานสตาร์ทได้เลยครับ ดูว่ามันเข้าล็อกไหมถ้ามันไม่เข้าล็อกเราก็ขยับให้มันเข้าล็อกครับ ถ้าเข้าล็อกมันก็จะเข้าล็อกพอดีครับผม ขันน็อตใส่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่า อาการ วูบวูบจะหายไปไหมหรือว่าจะมีอาการวูบเหมือนเดิม แต่ผมว่าสายน้ำมันแตก ชัวร์เลยครับวูบแน่นอนน้ำมันขึ้นคาบูไม่ทัน ทีนี้เราก็ลองจะมาลองสตาร์ทดูครับ น้ำมันก็ขึ้นคาบู ขึ้นลูก แยกน้ำมันเต็ม โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับผม
มี นั่น
เดี๋ยวรอน้ำมันขึ้นก่อนครับต้องโช้คก่อนครับ
ยังก็ยังแต่แต่มันใส่พัดเนี่ยเอาว่าหัน
โอเคเลยครับผม แรงเหมือนเดิมครับผม อาการวูบหายไปแล้วครับ ไม่มีกระตุกกระตักแล้วครับนิ่งเหมือนเดิมทุกอย่าง ใช้ได้โอเคครับผม เปลี่ยนสายน้ำมันใหม่แล้วก็โอเคเลยครับใช้ได้เหมือนเดิมครับ แรงเหมือนเดิมครับผม สายน้ำมันรั่วสายน้ำมันแตกก็ ทำให้เครื่อง เดินไม่สะดวกเหมือนกันครับ น้ำมันไม่ขึ้นคาบูเลยครับ อันนี้โอเคเรียบร้อยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างใช้ดีโอเคเรียบร้อยเลยครับ
ใส่พัด ที่ง่ายอยู่เรื่องไง ลุงแก้ลุงแก้ไม่ได้ดิ
ใช้ดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เราก็จะประกอบเข้าไปเลยครับ ประกอบฝาเข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่าง ถือว่าโอเคแล้วครับผ่านแล้วครับตัวนี้ ไม่มีปัญหาเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่แล้วใช้ได้งานเหมือนเดิมครับผม แล้วก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิมทุกอย่าง ใช้งานได้มาตรฐาน โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่างอั้มด่านซ้ายครับสวัสดีครับ